หน้าตาคล้ายๆนิวเอ็กเลยรู้จักปะนิวเอ็กอะ
New X อ๋อที่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ตอนนั้นน่ะเถียงกันน่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อที่เราชื่อนัทใช่ปะ เราชื่อนัท
แกเหรอชื่อนัท
ใช่นัทนัตตี้ปี้ทั้งคืนอ่ะ
ไม่รู้แต่เราแต่เราจำหน้าเธอได้
อ๋อเธอแอบชอบเราดิเธอเลยจำเราได้
ไม่มัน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 เพิ่งผ่านมาไม่เท่าไหร่ไงแล้วเออเราก็เลยก็แบบเออจำได้
อ๋ออ๋อแล้วแล้วไม่คิดจะชอบเราบ้างเหรอ
ไม่เรามีผัวแล้ว
เอาเราเราเป็นกิ๊กก็ได้เอา
แต่ได้อยู่เหมือนกันแต่แบบเออเราก็แบบเราจะนอกใจผัวเราไม่ได้
เอา เราเราขอเป็นกิ๊กได้ปะล่ะ
จะเอาจริงไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาเลย
เออ ดีเราแบบ
ตอนนี้เรามาต่างจังหวัด
อ๋อเราแบบแอบแซบอะไรประมาณนั้นอะอืม
ได้เอาได้นัดมาเลยมา
นี่ นี่
โควิดก็ไม่กลัว
เย็ดโดไม่กลัวโควิดด้วย
เราไม่กลัวแล้วนะโควิดคืออะไรอยากรู้แต่แอบแซบอย่างเดียว
นี่เจ็บนะบอกเลย
เฮ้ยเจ็บกว่านี้เราก็เคยมาแล้วของเธอจะเจ็บสักแค่ไหนกัน
นี่ หมายถึงโดนแล้วเจ็บอะ
ก็ไม่รู้โดนอะไรก็แล้วแต่
อ๋อมาห้องแล้วแบบคือแบบร้องทั้งคืนอะ
ใช่หรอ
ใช่ ร้องร้องเพลง
ส่วนมากก็จะร้องเถอะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
อ๋อแล้วที่เหลือ
แต่ต้องเป็นเธอร้องมากกว่านั้นแล้วแบบเราจะแบบ
นี่นี่ กูอยากลองคนอยากลองแบบตอนคาคาแว่นอะไรประมาณเนี้ยเลยอะ
Okay.
ได้อยากได้รุ่นไหนบอกได้เลย
นี่ อยากได้แบบลุคแบบ ชุดนักศึกษาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
อ๋อได้ได้นะแต่แบบว่าคาชุดเลยเปล่า
นี่
หรือว่าจะเป็นชุดคุณหมอก็ได้นะแบบลุคคุณหมอใส่แว่นอะไรอย่างนี้
เอ้ยพอดีเลยป่วยพอดีเราป่วยพอดีเลย
เฮ้ยแต่ว่าเราเป็นหมอนะแต่แกต้องรักษาหมอนะฉีดเข็มแบบเอ้ยไม่ใช่ดิฉีดยาให้คุณหมอ
ใช่ เอ้ยก็เราฉีดบ่อยอยู่นะไหวเหรอ
ได้เราต้องการแบบเออตอนนี้ก็คือแบบป่วยอยู่
อ๋อเวเวลาฉีดของเราเราจะปลุกมาตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้ามาฉีด
อ่า อ่าเอาฟ้าเหลืองกันไปเลยถ้างั้นนะ
อย่าเดา <laughs> เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังสู้ไม่ถอยเหมือนเดิม
เออก็เราบอกแล้วไง
เธอเธอไม่คิดจะยอมไม่คิดจะยอมเรามั้งเหรอ
ไม่เราไม่ยอมคนแบบนี้เรามันต้องเจอเรา
นี่ นี่
เรานี่แหละจะเป็นคนปราบพยศแกเอง
เฮ้ย
เพราะเสือน้อย
นี่ไม่น้อยนะไม่น้อยนะโว้ได้อยู่อะ
ต้องรู้กันเปล่า
ได้อยู่อะครับอะ ครับแน่นปากอะ
หรอ
ใช่ครับ
ลึกไหมแบบคอลึกนะยาวเปล่า
โอ้โห อุกอะแบบออกออกอย่างเงี้ยเลยอะ
อ๋อแบบแบบ คอเราลึกจริงๆนะเราบอกเรื่องจริงนะนี้เราแบบสาธยายเลยคือคอเรา
อุ้ย อุ้ยจะลึกแค่ไหนเชียว
เราที่ตั้งแต่ปลายยันโคนเลยนะ
นี่ กูอยากจะรู้
คือต้องการไปกดหัวเราลงไปลึกขนาดไหนเราก็ได้นะ
นี่กูอยากจะรู้จังเลยว่าจะลึกสักแค่ไหนกันเชียว นี่ทำไมนอนดึกอะครับ
เพราะว่ายังไม่ง่วงค่ะ เจอผู้ชายหล่อก็เลยแตกตื่นเลย
อ้าว นี่น่าจะไม่ใช่เราแล้วล่ะน่าจะเป็นคนอื่นอะ
เอาก็คุยอยู่คนเดียวก็คนอื่นได้ไงอ่ะ
นี่เว้ยเขินจังเลย เกิดมาไม่เคยโดนชมเลยเว้ย
เอาจริง
<laughs> ใช่
ต้องมีบ้างแหละพวกสกงสกอยอ่ะ
ไม่มีไม่มีเราเล่นมานี่ยังเรายังไม่มีใครชมเราเลยนะ มีแต่
ยังไม่มีใครน่ารักเหมือนเราได้ใช่ไหม
นี่นี่นี่ต้องจีบเราก็ได้อย่างเงี้ยนี่
มาดิ
นี่ เอ้ย
จีบแบบนี้
อ๋ออ่ะอันนั้นแค่ใช้มือจีบแต่อันนี้จีบเป็นแฟนเลยครับ
อ๋อ
นี่
เอี้ยว
หนาวไหมครับหนาวไหมที่นู่นหนาวปะ
เออต้องการคนกอดค่ะ
โอ้ยพอดีว่างพอดีเว้ยทำไงดีวะ
<laughs>
เออข้างๆว่างไหมครับ
ไม่ว่างค่ะน้องนอนอยู่
เอ้ยเอาน้องออกไปจากห้องมันจะได้ว่างๆ
ไม่ได้
<laughs> อ๋อไม่ได้เหรอ <laughs> งั้นก็กอดน้องก็ได้ไง
ไม่อบอุ่น
ไม่อบอุ่นแล้วกอดแล้วอบอุ่นนะครับ
กอดพี่อบอุ่น
ดี <laughs> พูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่น
ไม่ได้เล่นนะพูดจริง
นี่เอ้ย ให้พ่อกับแม่ไปขอเราบ้างอย่างเงี้ยกูเนี่ย ตัวเอ็มตัวเดียวแล้วเราจะอ่านยังไงอะ
ก็ชื่อเอ็ม
อ้าวเหรอ
ก็เลย
อ๋อครับผมเรียกเอ็มก็ได้ <laughs> นี่ทำไมนอนดึกจัง
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อไกด์ครับ
ชื่อไกด์อุ้ยนำเที่ยวหน่อย
ที่ เที่ยวไหนครับ
เที่ยวไหนดีกำแพงเพชรมันมีที่ไหนให้เที่ยว
เอ้ยไม่มี
อ๋อเจอจระเข้มันก็พิจิตรใช่ปะ
ใช่จระเข้พิจิตรบึงสีไฟอะครับ เราไปเที่ยวนครสวรรค์ดีกว่าให้เธอพาเที่ยว
เราไม่ได้ชื่อไกด์เธอชื่อไกด์ฉันต้องพาเราเที่ยว
อ้าวเหรอเที่ยวไหนดีอะเอ่อ อ้าว
กำแพงเพชรอะมีแต่ป่ามั้งเนี่ย
ใช่มีแต่ป่าพี่แต่น้ำตกอะ
One eternity later.
<laughs> มันไม่น่าเที่ยวอะครับ
เฮ้ยนี่แบบ หน้าตาคล้ายๆนิวเอ็กเลยรู้จักปะนิวเอ็กอะ
A few moments later.
New X อ๋อที่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
เออเคยเจอเคยเล่นแล้วเจออะตอนนั้นอะ
ใช่ปะ เอาเหรอ น่ารักปะ
อืม ไม่รู้ว่าไม่รู้จักมันด้วยตอนแรกอะแล้วมันก็ถามว่า
อ๋อ
จักปะนิวเอ็กอะ อะไรเงี้ย เออหน้าคล้ายมากอะ
ค่ะ หน้าคล้ายหน้าเราคล้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้อะหรือว่าตัดผมคล้ายกันก็ไม่รู้นะ
ไม่ใช่ส่วนมากส่วนอันนี้เธอคนแรกที่บอกว่าเราเหมือนนิวเอ็ก แต่คน
อ้าวทำไม
ก่อนหน้านี้เขาจะบอกว่าเราเราเหมือนไอเนี้ยเหมือนครูเต้ยอ่ะ
ครูเต้ยไอ้ครูเต้ย
ใช่ ไอ้ครูเต้ย
ที่เสียชีวิตเหรอ
โอ้ยเหี้ยละ เหี้ยละกลายเป็นคนตายแล้วกูทีเนี้ย
ล้อเล่นอุ้ยอย่าพูดกลัว <laughs>
โอ้ยตกใจเลยตกใจเลย
ล้อเล่นรู้อยู่หรอกแค่เล่นมุก
เออ เออเล่นมุกเล่นมุกเอาซะวูบเอาซะวูบเลยนะ รู้สึกว่ามุกจะแรงด้วยนะมุกเนี่ย
อุ้ยเล่นแกล้งเล่นเฉยๆก็ตอนแรกอะที่อ่านข่าวอะคือคิดว่าครูเต้ยครูเต้ยไอ้ที่เราหล่อนั่นแหละ
ครับ
เออที่ไหนได้พอเข้าไปอ่านอะ ครูเต้ยวงภูไทย
อ่า คือใครวะ
ก็ครูเต้ยอีสานไงไม่ใช่ครูเต้ยที่เราหล่อไง
อ๋อมันมีครูเต้ยอีสานกับครูเต้ยหล่อๆนี่อยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่กับแมวตัวเดียว
อยู่กับแมว ทาสแมวเหรอเนี่ย
ใช่จะบอกว่า
บอกว่า
อ้วนมากอ้าวแล้วแล้วมันก็นอนแบบนี้เลย
ดีนะที่มันไม่กวน แมวบ้าไอ้นอนท่าดีวะเนี่ย เจอ
ไม่ได้ไลฟ์เยอะจนเล่นเยอะจนไลฟ์เยอะขนาดนี้หรอกเนี่ย โอ้โห
เปล่าเปล่า
เล่นทั้งวันทั้งคืน
<laughs> ไม่ใช่เรามีนานแล้วคือเรามีนานแล้วไงแล้วเรานานๆทีเราเข้ามาเล่น
นี่นี่ก็มีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแต่คือแบบ
มี
อยู่แค่เนี้ย ไม่ได้ขยันเล่นไง
เนาะอันนี้เราแบบนานๆเข้ามาทีอะเนี่ยเราเพิ่งแบบหายไปหกเดือนแล้วเราค่อยเข้ามาเนี่ย
โอ้โหหกเดือนเลยเหรอ
สมัคร ใช่
สงสัยมีเพื่อนแอบเล่นแล้วแหละ
มันนานแล้วเราเล่นตั้งแต่มันดังแรกๆอ่ะตั้งแต่ที่ไอ้ที่เธอบอกอ่ะที่ New X มันเอามาเล่นอ่ะนั่นแหละเราเล่น
เออช่วงนี้มันหายไปแล้วเนาะมันไม่ค่อยทำแล้วมันไปทำเกี่ยวกับ TikTok
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ก็เห็นมันแบบว่าชอบแบบเอาสาวสวยๆของ TikTok มาลงใช่ปะน่าจะใช่นะ
ใช่เหรอเราไม่รู้อ่ะดิ
เมื่อก่อนมันคบกับไอ้นั่นนี่ฟาราแฟร์ใช่ปะฟาราแฟร์
ใช่แล้วมันก็เลิกไปแล้วแล้วมาคบกับคนใหม่
เออ
แล้วคนใหม่มันก็เลิกไปแล้ว
อ้าว
แล้วตอนนี้มันรู้อยู่ไหน
มัน มันเจ้าชู้ไงนิวเอ็กอะ มันก็ร่อนเหมือนคนแถวนี้
เอ้ยไม่น่าจะใช่เราแล้วแหละ
ท่าทางเหมือนมากเลยอะเหมือนมากเลยอะไม่เหมือนคูเตอร์อะ
นี่เห็นเรานี่นึกถึงนิวเอ็กเลยใช่ปะ
คือคือไม่ได้หมายถึงว่ามันมันดูแย่นะนิวเอ็กอะ
อืม หมายถึง ยังไงท่าทางการพูดการ
มันก็น่ารักในแบบฉบับของมันแหละ
การพูดเราอย่างนี้เหรอ
เออ
โอ้โห
แล้วก็แบบ แต่งตัวแล้วอู้ทรงผมก็ยิ่งแบบแต่ของไอ้นิวเอ็กมันจะแบบ เต๋อเตอหน่อยมันก็ไม่ได้เต๋อแต่ว่ามันเยอะอะ
แบบ อ๋อแบบ แบบตรงดิ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ผมอะ เออน่าจะใช่อะจำไม่ได้แล้วนานมากตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมั้ง
แล้วแต่งตัว แล้วแต่ง แล้วแต่งตัวเหมือนเหรอ
เออคล้ายเลย
ขายเลย <laughs> จะทำยังไงให้ไม่เหมือนดีวะเนี่ยสีผมเราไม่เหมือนนะอย่างน้อย
เออเออไอ้นิวเอ็กมันสีผมมันทองทองเนาะ
ใช่
ไม่ ไม่ชอบมันละพม่า
เอา
เราเล่น เป็นเพื่อนมันปะวะเนี่ยไม่ใช่ไปบอกมันแล้วมันเอาลงนะ
โอ้โห เราเนี่ยนะเป็นเพื่อนกับนิวเอ็ก
เออ
เราอยู่กำแพงเราอยู่กำแพงแล้วนิวเอ็กอยู่จังหวัดอะไร
อันตราย
ปทุม
มันอยู่กรุงเทพไม่เหรอ
เออใช่อยู่กรุงเทพปะไม่รู้อะแถวแถวกรุงเทพอะ
ปทุมเหรอ
ใช่ปะ
อืม
เฮ้ยเธอก็อาจจะเจอนิวเอ็กก็ได้เธอไปอยู่ตั้งกรุงเทพ
ตรงนั้น โหแต่งตัวซะ
มันหนาว
กะว่าจะฟาดฟาดสาวๆกี่คนเนี่ยคือนะฮะ
เราแต่งตัวอะไรอะเธอก็แค่เสื้อคลุมเสื้อคลุมใส่เสื้อคลุม
อืม นั่นแหละไปใส่เสื้อยืดก็พอละ
มันหนาวอะ <laughs> คือข้างในเราก็ไม่ได้ใส่แล้วเราใส่แค่เสื้อคลุมเสื้อยืดเสื้อข้างในเราก็ไม่ได้ใส่นะ
ก็ไปใส่ดิไปใส่เสื้อยืดพอ
ต้องไล่เราไปใส่เสื้อด้วย
<laughs> แซวเล่นเฉยๆใส่ไปเถอะเดี๋ยวเจอสาวแล้วเดี๋ยวไม่หล่อ
<laughs> นี่เรียนเรียนใกล้จบยังครับเนี่ย
อ้าวใกล้แล้วเหลือเทอมนึง
และอีกเทอมนึงเดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้เอาตุ๊กตาไปให้
มาเลย
มาเลย <laughs> ถ้าเราไม่หลงนะเดี๋ยว
กำลังรวบรวมคนอยู่
ถ้าเราไม่หลงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป
เอาไลน์เขาไว้ป่ะ
เอาไลน์ไว้ได้เดี๋ยวเราจะไปเลยไปเซอร์ไพรส์เลย
เฮ้ยมาให้จริงเหอะ
อืม
เดี๋ยวแต่ว่ามันเป็น ไอ ดี นะเป็นเบอร์โทรแต่ว่ามันเป็น ไอ ดี อายุเท่าไหร่
เราให้ถ่าย
ยี่สิบ
ไม่ใช่
น้อยกว่าหรือมากกว่า
มากกว่า
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองก็ยังไม่ใช่
ยี่สิบสาม
<laughs> ใช่ครับยี่สิบสาม
เป็นพี่เขาปีหนึ่งแหละ
อ้าวเหรอ
อืมเขาอายุยี่สิบสอง
อ๋อ
ถามก่อนแบบเผื่อแบบแก่คือแบบ ถ้าแก่กว่ามากอะไรเงี้ยจะได้เรียกพี่ไงเพราะว่ามันเพราะว่ามันอันนี้น่าเกลียด
อืม
เรียกเป็นเพื่อนเลย
อ๋อ
คุยกันมาตั้งนานเพิ่งถามอายุ
<laughs>
คุยกันมาตั้งนานแล้วเราอะ
ใช่นานสุดแล้วนะเนี่ย
แต่งงานกันเลยแล้วกัน
นี่แหวนด้วย โอ้โห
ของพี่
อ๋อเหรอ
พอดีเห็นพอดีก็เลยไม่รู้จะเล่นมุกอะไรกลัวกลัวเบื่อกลัวเบื่อ
อ๋อ อ๋อ
ก็เห็นแบบทำท่าเบื่อเบื่อหรือเปล่า
อ๋อเอามายืมเอามายืมก่อน เดี๋ยวค่อยใช้คืน
ไอรอนมานี่
ไอรอนแหละไอรอนแมนปะ
ใช่ชื่อไอรอนแมนไม้ตกแมว แล้วแล้วเมื่อกี้แมวแมวอีกคนหนึ่งอะที่ที่เจอมาคือเพิ่งเล่นเจอแกอะคนที่สอง
ครับ
แมวอีกคนหนึ่งมันชื่อโทนี่
เฮ้ย เป็นลูกพี่เป็นลูกพี่ไอตัวนี้เลย
แล้วไอ้นม เออ โทนี่กับไอรอนโทนี่กับตา
ยิโตโทนี่ไก่ โทนี่กระตาก
สรุปว่ามันเป็นโทนี่อะไรอะคือไม่รู้จริง
มันโทนี่สตาร์กไม่ใช่เหรอ
ๆสตาร์คใช่ไหมเออ
ใช่ กระตากเหี้ยโทนี่ไก่ โอ้ยกูไม่เคยเจอ
เออก็ไม่รู้ว่าเคยได้ยินมันพูดแบบ
ตั้ง
แต่ไม่ใช่โทนี่อะไรตักตักนี่แหละ
ตั้งแต่ดูไอรอนแมนมาเพิ่งเจอ
เดี๋ยวให้เป็นตัดผมทรงให้นิวเอ็กเลยวะ
นี่ยังไม่เหมือนใช่ไหมเราต้องไปตัดให้เหมือนใช่ไหม
นิวเอ็กเหมือนนิวเอ็กมันแบบเสลอเสลอหน่อย
เดี๋ยวเราต้องไปย้อมสีผม
อย่าเลยเหมือนพม่า
เอาชิบหายแล้ว
แบบนี้แหละคือบางมันไม่ได้เหมาะกับทุกคน
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องผมแสกข้างแสกกลางด้วยนะ แบบนี้แหละ
อ่า
คือบางคนอ่ะ จ้า คิดว่าบางระจันเถอะ
จ้า
คนหล่อก็หล่อไปไง คนไม่หล่อ แล้วคนไม่หล่ออะ
ก็แบบ ไอ้นี้ไงไอ้วินเทจวินเทจไง
โอ้เห็นวินวินตั้งแต่เสื้อกางเกงยันทรงผมอะ แล้วต้องมีแว่นด้วยมีแว่นด้วยเก็บทรงไว้อยู่
เออ เราต้องไปหาแว่นกับเขาบ้างแล้วล่ะหาแว่นมาใส่
ผมต้องเสื้อลายสก๊อตด้วย
เอาเหรอ ไม่มี
ชอบแมวไหม
แมวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ระหว่างหมากับแมวเราชอบหมามากกว่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
กระต่ายชอบไหม
กระต่ายก็ไม่
ทำไม ต้องชอบต้องชอบกระต่ายด้วย
ต้องชอบกระต่ายด้วย <laughs> นี่บังคับให้เราชอบกระต่ายเลยใช่
เพราะว่าเราชอบกระต่าย
เราก็ต้องชอบใช่ไหม
ทำไมว่ามันน่ารักนะ สรุปว่าจะแต่งมาเนี่ยแต่แต่งมา
อ๋อ อ๋อแต่งครับผม ถ้ามีแหวน
เล่นได้
ถ้ามีแหวนขนาดนี้ก็ต้องแต่งแล้วล่ะ
อ่านิ้วมาโอ้โหแหวนผู้หญิงชัดๆเลย ตายละ เคยเคยมี คนจีบกันใน Azar ปะแล้วไปเป็นแฟนกันอะ
ไม่รู้ดิไม่เคยอะตั้งแต่เล่นมาไม่เคยนะ
ไม่เคยเหมือนกันคือแบบคิดว่ามันมันจะได้เหรอวะเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็ต้องมาเปิดเล่นอยู่ดี จริงไหม แล้วเดี๋ยวมันก็เจอเจอเจอผู้หญิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ มันไม่ถ้าเกิดคนมันจะอันนี้จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวต่อให้เล่นอะไรก็ไม่เกี่ยวหรอกถ้าคนมันจะคบกันจริง
อืม ไม่ได้มันก็คุยกับสาวไปทั่วไง
ๆครับไม่ได้ก็ไม่ได้
ห้ามเล่น
ห้ามเล่น <laughs> ต้องลบทิ้งไปเนี่ย
ลบเลย
<laughs> ลบเลยอ่าละ
add ไลน์ปุ๊บลบ อย่าลบเลยเสียดายไลฟ์เล่นมาตั้งนานดูดิ ทำไปได้ไงวะ เล่นต้องเล่นกี่ชั่วโมงต่อวันวะเนี่ย
จะใส่หนวดเหรอ
No.
เฮ้ยลองลอง ลองเล่นหนวดให้ดูหน่อย
Okay.
หน้าอย่างนี้นะเป็นหนวด
เอ้ยเดี๋ยวเขาจะใส่หนวดให้ดู
โคตรเข้ม <laughs> เหมือนไอ้นี่ปะ
เหมือนโทนี่กระตากอะเอ้ยดูเข้มไปเลยอะ
มันต้องใส่อันไหนวะ
เออมันดู
ใส่อันนี้เหรอ
อีกอันลองอีก เอออันเนี้ยได้อยู่ อันเนี้ยแบบ
หน้าโคตรแปลกเลย
ดูตุ่มติ่มมาตุ่มติ่มอะ
หน้าโคตรแปลกเลย นี่เก็บทรงไม่อยู่
เป็นไง เก็บทรงไม่อยู่
ว่าแล้ว
เออใจตรงกันอีกอะ กำลังจะแบบเก็บทรงไม่อยู่เลย
นี่
อันนี้เปล่าเก็บทรงอะ อ้าวเอาหนวดออกแล้วเหรอ
ใช่เอาออกตั้งนานแล้วล่ะ นี่จะไปอาบยังหรอหรือว่ายัง
จะไปแล้วไม่ต้องไล่
ถามเฉยๆไม่ได้ไล่ไง
ก็ จะมานอนแล้วก็ เดี๋ยวจะลุกไป อาบน้ำแล้ว
อ่าฮะ
งั้นไปอาบน้ำมันนะ
ครับผม
อย่าลืมแอดมาล่ะ
ครับผม ครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย